มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านอพยพย้ายของหนีวุ่นนะคะ หลังน้ำป่าหลากท่วมบ้านเรือนของประชาชน วันที่ 15 กรกฎาคมมีการรายงานว่าตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา ที่ซอยสัมพันธ์ไมตรี 10 ถนน ด่านชุมพล ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด น้ำป่าได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในซอยสัมพันธ์ไมตรีนะคะ มีบ้านเรือนของประชาชนกว่า 20 หลังคาเรือนนะคะ ถูกน้ำท่วม ในความสูงตั้งแต่ 30 ถึง 130 เซนติเมตรทำให้ทรัพย์สินต่างๆ ภายในบ้าน รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีรถยนต์ 2 คัน จมน้ำได้รับความเสียหายค่ะ ขณะที่ถนนด่านชุมพลระดับน้ำสูง แล้วก็ไหลเข้าท่วมอบตด่านชุมพล แล้วก็บ้านเรือนบางส่วน ในระดับความสูง 20 เซนติเมตรนะคะ นอกจากนี้ยังมีสวนผลไม้สวนยางพาราจำนวนมากถูกน้ำท่วมค่ะ ต่อมาช่วงเช้าระดับน้ำเริ่มลดลงนะคะทำให้บริเวณอบตด่านชุมพล น้ำลดลงในระดับปกติแล้ว แต่ว่าข้างถนนยังมีน้ำท่วมอยู่ นายกมลกิจจานนท์นายกอบตด่านชุมพล แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันเดินทางเข้ามาช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ ขณะที่ทหารเรือจากชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธิน 1 บ่อไร่ และชุดชป 21 บ่อไร่ ได้นำรถยนต์แล้วก็กำลังพลกว่า 30 นายมาช่วยเหลือแล้วก็ขนย้ายทรัพย์สินของประชาชน ในซอยสัมพันธ์ไมตรี 10 นะคะ โดยนำทรัพย์สินต่างๆ รวมทั้งประชาชนส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้ชักลากรถยนต์ของประชาชนออกมาด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ